สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางวิ่งรูดหวย หวยลาวพัฒนาสูตรใหม่นะคะ คิดได้ เออ มันเข้าดีค่ะทุกคนเอาไปเทียบกันดู แล้วไม่ชนสูตรไหนเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าแหวกแนวทุกสูตรจะไปชนกับเลขดับอยู่แค่หนึ่ง แล้วก็ไปชนกับสูตรล่างนะคะ สูตรล่างที่แอดลงให้ดูเนาะ ตัวเด่นหนึ่งอะค่ะ ตัวเด่นหนึ่งที่แอดให้อะค่ะ ใน ในสูตรของแอดนะคะ ของร้านแอดก็ไม่ชนนะคะ ตัวนี้ โอ้ ชนอยู่สี่ ชนสามกับหลานแอดเนาะ หลานแอดให้ สามสองหกนะคะ หลานแอดให้สามสองหกใช่ไหม มาดูกันนะคะทุกคน อุ้ยแอดถือว่าเดินดีมากเลยค่ะ แปดงวดนะคะ นี่ไปชนกันกับสูตรลานแอดนะคะ ที่สามนะคะทุกคน อันนี้ชนกับสูตร สูตรล่างแอดนะคะ ที่หนึ่งนะคะ ถือว่าทิ้งสองไปเลยนะคะ ทิ้งสอง ทิ้งหก ทิ้ง ทิ้งเลขคู่เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เอามาดูกันค่ะ งวดก่อนนี้ให้สองนะคะ มาสองสองเนาะ นี่นะคะ แปดงวดติดนะคะ เริ่มจากงวดวันที่หกนะคะ ทุกคน ของเดือนนี้นะคะ เริ่มงวดวันที่หก ให้สี่นะคะ มาสี่หนึ่ง ให้หกสามนะคะ มาหกแปด ให้หกมาหกหนึ่งนะคะ ให้หกเจ็ดเนาะ ให้แปดสามมาสามสองนะคะ ให้แปดสาม ให้สี่หกมาแปดหกให้ศูนย์สองมาทั้งสองสี่แล้วก็ศูนย์สองสี่นะคะ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ งวดนี้ให้สองหนึ่งสองนะคะ ก็มาเก้าสองสองเก้าเก้าเนาะ แต่ทุกคนมันยังไม่นิ่งว่ามันจะขึ้นบนหรือลงล่างนะคะ ยังจับไม่ได้นะคะ ยังจับไม่ได้ทุกคน แสดงว่า แต่ว่าสี่งวดติดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่งวดติดขึ้นบนหมดเลยนะคะงวดนี้ถ้าสามขึ้นบนขอให้มันเป็นสามหกหกนะคะนี่ ถ้าสามจะขึ้นบนนะคะ โอ้ โอ้ เราก็มีหมดนะคะ หกสามสอง หกสามหก อะไรก็ได้เรามีนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่าสามมันชนกันกับสูตรล้านแอดเนาะ สำหรับตัววิ่งรูดนะคะ หนึ่งมันก็ไปชนสูตรนั้น แต่ว่าไม่ชนแปดเก้าศูนย์นะคะ เออ ถือว่าแอดถือว่ามันเป็นเลขที่แตกต่างจาก ส่วนมากจะเน้นไปที่เลขคู่กันนะคะ แอดดูสูตรของแอดและสูตรหลักที่แอดให้ก็เป็นแปดเก้าศูนย์นะคะ คือสูตรไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ มีสูตรนี้เออชนกับร้านแอดนะคะ ชนที่สามนะคะ ทุกคนมันก็น่าสนใจได้ชนที่สามใช่ไหม เพราะว่าสูตรร้านแอดก็ยังไม่หลุดเลยหกงวดติดนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งสาม ทุกคนดูจากสถิติได้เลยนะคะ ดูจากสถิติได้เลยนี่ โอ้หวยงามทุกเลย หรือมันจะหนีเลข ไอ้นี่ทั้งหลายแหล่วะ โอ้ยมันก็ไม่เหมือนหวยไทยว่ามันก็ออกอยู่แค่ไม่กี่เลขนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็เจ็ดนะคะเจ็ดหายไปประมาณสิบ สิบสี่งวดนะคะ เจ็ดหายไปสิบสี่งวดแต่ว่ามันติดที่ว่าหนึ่งไปชนเลขดับนะคะเลขดับแอดก็เหมือนเลขเด่นอีกแหละ เอฟ ซี บอกเพราะว่ามันมันดับอยู่มาห้าหกงวดแล้วนะคะเลขดับก็แมนอยู่บ่พูดจำบ่ได้ มันไปชนเลขดับอีกนะคะหนึ่ง โอ้สวยงามอยู่นะคะทุกคนเอาไปลุ้นทิปกันก่อนก็ได้ใครที่ปักใจสูตรร้านแอดก็คงจะเกือบทุกคนนะคะเกือบทุกคน รวมทั้งตัวแอดเองด้วยนะคะก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะยิ่งสามมาชนกันอีกอู้สาธุ แอดชอบหกสามสองมากนะคะสูตรของร้านแอดก็ขอให้ มันมาแล้วในตารางก็มีสามอีกนะคะทุกคน มีหนึ่งมีสามมาครบนะคะแต่ว่า หนึ่งมันแอดติดใจหนึ่งที่ว่ามันติดดับนะคะแอดติดใจหนึ่งที่ว่ามันติดดับแต่ก็ถือว่าหนึ่งมาเยอะอยู่นะคะเดือนนี้นะคะเริ่มแต่วันที่หกเดือนนี้นะคะหนึ่งสองสามโอ้ หกเอ้ยหนึ่งก็มาสามงวดค่ะนอกนั้นก็สอง สองหกคองนะคะสองหกแปดคอง เอาจริงๆสี่ยังถือว่า น้อยกว่าสองหกแปดเนาะ สองหกแปด อุ้ยหรือว่าเลขคู่มันจะมาจับ คู่กับเลขคี่บ่เอาเอาละครับสองสามข่อยหกสองสามเฮา เรามีอะไรนะเลขไอ้น้องสี่ สามสองหกแล้วก็เออ สามหกหกเนาะไอ้ที่มีสามนะคะหกสามหกสามหกหก เอาไปพิจารณาดูก็ขอให้มันขึ้นบนไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นสามตัวกันเนาะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคนแอดก็ เห็นว่าสูตรมันเดินดีนะคะสูตรมันเดินดีก็เอามาแบ่งปันดูลุ้นทิปกันไปก่อนก็ได้ค่ะ ถือว่าแอดใช้สูตรนี้ลุ้นทิปมาหลายงวดแล้วนะคะทุกคน พูดจริงๆนี่ใช้สูตรนี้ลุ้นทิปมาหลายงวดแล้วค่ะก็เลยลองให้ทุกคนดูว่าลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ามันจะเข้าอีกไหมหรือว่าลงให้ทุกคนดูงวดแรกแล้วมันจะตื่นกล้องไหมยังจะเดินต่อไปไหมนะคะสูตรนี้เพราะว่าแปดงวดแล้วถือว่า มันเดินยาวไปค่ะไม่มีสูตรไหนเดินยาวได้ โอ้แปดงวดนี่ก็เยอะมากนะคะเกินสถิติส่วนมากจะห้าหกงวดประมาณนี้แหละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อทุกคนเผื่อตรงใจใครนะคะ ในตารางก็มีอยู่แล้วนะคะสามหนึ่ง เดี๋ยวแอดก็จับหลากซะดอก โอ้สวยอยู่ดิ แต่ว่าตำแหน่งมันยังไม่นิ่งนะคะ ไม่นิ่งว่ามันจะขึ้นบนหรือลงล่างอะไรอย่างเงี้ย หวยลาวทำยากค่ะ บนจะแยกบนแยกล่างทำยาก เพราะว่ามันใช้หวยแค่สี่ตัวนะคะ เขาใช้หลักร้อยกับไอ้นี่ หลักร้อยกับตัวหลักล่างตัวเดียวกันนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ถือว่าสูตรนี้ก็ชนกับสามล้านแอดเนาะ เอาละครับ มีลุ้นแล้วเราเย็นนี้ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี ออกอะไรก็มาแจ้งผลแอดหน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ